เฮ้แฮมสเตอร์นักลงทุนที่รักของผม ผู้ที่กำลังออกล่ากำไร รอบนี้เรามาพูดกันว่าเมื่อต้องเล่นกับเครื่องมือทางการเงิน คุณต้องระมัดระวัง อย่างที่หลายคนเคยได้ยินเรื่องความมั่นคงของทรัพย์สิน โดยเฉพาะ S&P 500 แต่มันเสถียรอย่างที่คนพูดจริงๆหรอ เราควรจับตามองเทรนด์ตลาดและฟังสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญพูดเสมอ วันนี้เรามาทำแบบนี้กัน การวิเคราะห์เหล่านี้ไม่เคยเสียเปล่า ทุกครั้งจะทำให้ความเข้าใจและสัญชาตญาณของคุณคมชัดขึ้น เพราะงั้น หยุดสิ่งที่คุณกำลังทำสักครู่ แล้วมาดูใกล้ๆ สิ่งที่อาจคุ้มค่ากับความสนใจของคุณกันเถอะ ไปกันเลย การ ซื้อกองทุน
So buying the index fund is a way of diversifying in 500 different companies, but 38% of my money is in 10 different companies, and they're betting very heavily on AI.
ดัชนีเป็นวิธีการกระจายความเสี่ยงใน 500 บริษัท แต่ 38% ของเงินของผมอยู่ใน 10 บริษัทที่ต่างกัน และพวกเขา เดิมพันกับ AI อย่างมาก
I feel like by virtue of having a lot of my money in the S&P 500, I am now kind of betting on a big AI future, and that's not a future that I definitely think is going to happen.
ผม รู้สึกว่าด้วยการ ที่มีเงินของผมใน S&P 500 ผม กำลังเดิมพันกับ อนาคตของ AI อย่างหนักแต่ยังไม่ใช่ อนาคตที่ผมเชื่อว่า จะเกิดขึ้นแน่นอนนี่ เป็นจริงมาก
This is very true.
ในยุคฟองสบู่
During the dot-com bubble era,
.com 25% ของ S&P
25% of the S&P 500 was made up of the top 10 companies.
500 ประกอบ จาก 10 บริษัทชั้นนำ วันนี้เพิ่มขึ้น เป็น
Today, that is 40%.
40% เพราะงั้น หลายคนคำนวณและ
So a lot of people do the math and they say, no, wait a second, if it was 25 back then,
คิดว่า โอ้ เดี๋ยวสิ ถ้ามันเคยเป็น 25% ในตอน
and the dot-com bubble caused the entire economy to come
นั้นและ ฟองสบู่ .com ก็ทำให้เศรษฐกิจทั้งระบบ พัง ลง
crashing down, and it's 40% today,
แล้ววันนี้มันเป็น 40% นั่นหมายความว่ามันอยู่ในเขต
that means it's in the danger zone, which is
อันตราย ซึ่งเป็นไปได้ แต่ ถ้ามองอีกด้าน
possibly true, but on the flip side of
บริษัท ในวันนี้พวกเขาทำเงินได้มากมาย
today, biggest
การวิเคราะห์คมกริบใช่ไหม ในขณะเดียวกันก็ไม่ไร้ความหวัง ความผันผวนเป็นที่เห็นชัด แต่ผมยังไม่เห็นใครเร่งแย่งขายหุ้น S&P 500 ของพวกเขา แต่ถ้าคนเริ่มตื่นตระหนกพรุ่งนี้ มันก็น่าจะสายเกินไปที่จะขาย ความจริงคือ การลงทุนเหล่านี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ส่วนมากขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นผู้เล่นแบบไหน คุณกำลังไล่ตามกำไรระยะสั้นหรือกำลังสร้างความปลอดภัยในระยะยาวเพื่อหลับสบายตอนกลางคืน ไม่ว่าจะมีกลยุทธ์อะไร อย่าลืมเตรียมเบาะสำรองไว้เสมอ และรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่คุณไว้ใจ พบกันในตอนต่อไป และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว